สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ในภาษาเยอรมันจะพูดว่า Darf ich mich vorstellen? Darf คือ may แปลว่าขออนุญาต Ich I ฉัน mich myself ตัวฉัน vorstellen ก็คือ introduce แปลว่าแนะนำนะคะ May I introduce myself? ขออนุญาตแนะนำตัวหรือ Darf ich mich vorstellen? Mein Name ist Gay. Name ก็คือชื่อหรือ name ในภาษาอังกฤษนะคะ My name is Gay. My name is Gay. ชื่อเก๋นะคะ ทำงานที่นี่นะคะ เรียกว่า Krankenhaus ก็คือ hospital หรือโรงพยาบาล Ich arbeite als Krankenschwester. Arbeite เป็นคำกริยานะคะ แปลว่า work หรือทำงาน ส่วน Krankenschwester ก็คือพยาบาลนะคะ Ich arbeite als Krankenschwester. ฉันทำงานเป็นพยาบาล ถ้าในภาษาอังกฤษก็คือ I work as a nurse. I work as a nurse. ในปี 2021 นะคะ ได้มีโอกาสไปช่วยดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด ชุดที่ใส่บ้านเราจะเรียกว่า PPE หรือย่อมาจากคำว่า Personal Protective Equipment อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ในเยอรมันเขาจะใช้คำย่อว่า PSR ซึ่งย่อมาจากคำว่า Persönliche Schutzausrüstung. มาหา Wortschatz หรือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโควิดกันค่ะ โควิด-19 เป็นคำย่อของอะไรมาดูกันนะคะ CO มาจากคำว่า Corona ซึ่งในภาษาละตินแปลว่ามงกุฎนะคะ ส่วน VI ก็คือ virus และ D มาจากคำว่า disease ซึ่งแปลว่าโรค ส่วน 19 ก็คือปีพ.ศ. 2019 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูวิกิพีเดียที่เป็นภาษาเยอรมันกันนะคะ โควิด-19 แล้วตามด้วยคำว่า Abkürzung für คำนี้แปลว่ารูปย่อของคำหรือวลี ในภาษาเยอรมันจะย่อมาจากคำว่า Coronavirus Krankheit 2019 สังเกตคำที่ไฮไลท์ไว้นะคะ คำว่า disease ในภาษาเยอรมันก็คือคำว่า Krankheit ในบางเว็บไซต์จะใช้คำว่า Erkrankung ซึ่งเป็น synonym หรือคำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า Krankheit.
มาสรุปคำศัพท์ในส่วนนี้กันนะคะ คำแรกก็คือคำว่า Abkürzung für ตรงกับความหมายในภาษาอังกฤษคือ abbreviation for ในภาษาไทยก็หมายถึงคำว่า รูปย่อของคำหรือวลี คำต่อไปก็คือคำว่า Krankheit หรือ Erkrankung ในภาษาอังกฤษก็ตรงกับคำว่า disease หรือ illness ในภาษาไทยก็หมายถึงโรคนั่นเองนะคะ มาดูอาการต่างๆของผู้ติดเชื้อนะคะ ในภาษาเยอรมันจะใช้คำว่า Symptome หรือ symptoms ในภาษาอังกฤษ จากการศึกษาในเว็บไซต์ของ CDC หรือ Centers for Disease Control and Prevention หรือศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา พบว่าผู้ที่ติดเชื้อมีอาการดังนี้นะคะ อาการที่พบส่วนใหญ่นะคะก็อาจจะมีไข้ได้นะคะ ในภาษาเยอรมันจะใช้คำว่า fever นอกจากมีไข้แล้วก็จะมีอาการ chills หนาวสั่นนะคะ ในภาษาเยอรมันก็จะใช้คำว่า Schüttelfrost Schüttelfrost บางคนก็จะมีอาการไอนะคะ cough หรือ Husten ในบางคนอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ถ้ามี shortness of breath หรือ difficulty breathing อาการหายใจถี่หรือหายใจลำบาก ในภาษาเยอรมันจะใช้คำว่า Kurzatmigkeit Kurzatmigkeit Atemnot Atemnot เมื่อวานนะคะมีน้องที่ทำงานติดโควิดค่ะ น้องบอกว่ามีอาการดังที่ CDC กล่าวไว้เลยนะคะ ก็คือ muscle or body aches คำว่า muscle ในภาษาเยอรมันคือ Muskel แปลว่ากล้ามเนื้อนะคะ ส่วน body ก็คือ Körper แปลว่าร่างกาย X ก็คือ Schmerzen แปลว่าปวด Muskel oder Körperschmerzen อาการปวดตามกล้ามเนื้อหรือตามตัวตามร่างกายนะคะ อาการต่อไปก็คือ vomiting or diarrhea คำว่า vomit เท่ากับ throw up หรือ Erbrechen ในภาษาเยอรมันนะคะ แปลว่าอาเจียน ส่วนอาการท้องเสียเราจะใช้คำว่า Durchfall จากประสบการณ์ที่ได้ไปช่วยหน่วย Home Isolation ซึ่งต้องโทรติดตามซักถามอาการผู้ที่ติดเชื้อทุกวัน อาการที่พบได้บ่อยก็คือ การสูญเสียการรับรสและสูญเสียการรับกลิ่นนะคะ Loss of taste ในภาษาเยอรมันจะใช้คำว่า Geschmacksverlust แปลว่าสูญเสียการรับรส ส่วน loss of smell จะใช้คำว่า Geruchsverlust แปลว่าสูญเสียการรับกลิ่นนะคะ คลิปนี้เป็นการศึกษาด้วยตนเอง หากมีจุดไหนที่จะต้องแก้ไขได้โปรดแนะนำด้วยนะคะ